สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับกระต่ายพระเครื่องนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 22 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินส่องให้ดูกันชัดๆนะคะ ส่องให้ดูกันชัดๆช้าๆนะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงิน แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ องค์ละ300บาทค่ะ องค์ละ300บาทนะคะ องค์ที่1พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ต่อไปองค์ที่2องค์ที่2เป็นพระลีลานะคะ เม็ดขนุน เป็นพระลีลาเม็ดขนุนแบบนี้นะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ300บาท องค์ละ300บาทนะคะ เนื้อแบบนี้เลย ดูให้ชอบใจนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงแอดไลน์หา น้องได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรายการที่2นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3ต่อไปรายการที่3อันนี้ องค์นี้เหมือนพระผงสุพรรณหรือนางพญานี่แหละค่ะ เป็นรายการที่3นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ส่องให้ดูเนื้อ ให้ดูเนื้อ ให้ดู รอยความเก่านะคะ กันชัดๆเลย อันนี้เป็นรายการที่3นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ นี่นะคะ300บาท องค์ละ300บาทนะคะ องค์ละ300บาท ต่อไปรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่4องค์นี้เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดู ส่องให้ดูกันชัดๆนะคะ ส่องให้ดูกันชัดๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ดูความเก่าความสวยของเนื้อนะคะ ดูความเก่าความสวยของเนื้อนะคะ องค์ละ300บาท องค์ละ300บาทนะคะ พิเศษเลยพี่ พิเศษเลยนะคะ ปิด2องค์500บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ที่4ต่อไปองค์ที่5ทุกรายการเลยนะพี่นะ ทุกรายการเลยนะคะ ปิด2องค์ จ่ายแค่500บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ อันนี้เป็นองค์ที่5นะคะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะ สมเด็จหลวงพ่อแพร ให้ดูความสวยนะคะ ผิวเนื้อนี้สวยมากเลยนะคะ สีนี้ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ องค์ละ300บาท รายการที่5นะคะ องค์นี้รายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6ต่อไปรายการที่6เอาเป็นสมเด็จเหมือนกันนะคะ สมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ สมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่6นะคะ ส่องให้ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อ ดูมวลสารขององค์พระผงสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้ ยันอักขระยันชัดเจนนะคะพี่ อักขระยันชัดเจนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7ต่อไปรายการที่7เป็นเหรียญ เป็นเขาเรียกว่า เป็นพระผงหลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นดวงเศรษฐีนะคะ อันนี้ส่องให้ดูหน้านะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ เนื้อสวยๆขาวๆแบบนี้นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์ละ300บาท องค์ละ300บาท พิเศษ EP นี้นะคะ ปิด2องค์ลดให้พิเศษ500บาทนะคะ ลดให้พิเศษ500บาทนะคะ2องค์นะคะ องค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8องค์ที่8จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ องค์ที่8จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลา อันนี้เป็นองค์ที่ 8 นะคะ ถ้าถูกใจยังไงหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 เรายังอยู่กับรุ่นเดิมนะคะ แต่จะเป็นคนละเนื้อกันนะคะ จะเป็นคนละเนื้อกันนะคะ ส่องให้ดูหน้าพระท่านกันชัดๆนะคะ ส่องให้ดูนะหน้าพระกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลย หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 เป็นพระผงแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อพระผงหลวงปู่มหาศิลานะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านนะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านกันชัดๆนะคะ นี่นะ พี่ดูหน้านะคะ ผิวชัดมากเลยนะคะ อักขระยันต์ตัวหนังสือชัดเจนทุกตัวนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่ 10 นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 10 ต่อไปรายการที่ 11 เรามาดูเนื้อพระสมเด็จกันบ้างนะคะ เรามาดูเนื้อพระสมเด็จกันบ้างนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆชอบไหม เก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมคะ ลองดูเนื้อกันได้เลยนะคะ ให้ดู ทุกมุมเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ อันนี้เนื้อสวยมากเลยนะคะ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะคะ รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 เป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาส่องเนื้อให้ดูใกล้ๆกันนะคะ มาส่องเนื้อพระสมเด็จให้ดูใกล้ๆกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูรอยแตกลายงานะคะ ให้ดูคราบความเก่าของเนื้อพระนะคะ ให้ดูคราบความเก่าของเนื้อพระนะคะ องค์นี้องค์ที่ 12 นะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ให้ดูชัดๆทีละมุมนะคะ อันนี้รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 เรายังมาอยู่กันที่พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จใส่กรอบนะคะ รายการที่ 13 เป็นองค์นี้ละกันนะคะ เป็นองค์นี้ละกันนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตา ด้านหลังมีปั๊มตาแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดู เดี๋ยวส่องให้ดูความคมชัดของ องค์พระสมเด็จกันนะคะ ส่องให้ดูความคมชัดขององค์พระสมเด็จกันนะคะ นี่เลยนะคะ มีคราบลงรักปิดทองนะคะ มีคราบลงรักปิดทอง มีการปิดทองไว้นะคะนี่นะ แต่ก็หลุดลอกตามการใช้งานนะคะ แต่ก็หลุดลอกตามการใช้งานของเจ้าของเดิมนะคะ อันนี้รายการที่12 เอ้ย 13 ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ สมเด็จองค์ที่ 13 นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนยังไง ขอภาพเพิ่มเติมน้องมาได้นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมน้องมาได้นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระสมเด็จอยู่นะคะ ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะคะ เดี๋ยวมาส่องเนื้อให้ดูกันนะคะ รายการที่ 14 ส่องเนื้อพระให้ดูกันชัดๆ ช้าๆเลยนะคะ ผิวสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่ 14 ผิวสวยๆแบบนี้รายการที่ 14 นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่ 14 นะ องค์ละ 200 บาทนะคะ องค์ละ ไม่ใช่สิ องค์ละ 300 บาทค่ะ องค์ละ 300 บาท ถ้าปิด 2 องค์ 500 บาทค่ะ คะได้ทุกองค์เลยนะคะ คะได้ทุกองค์เลยนะคะ พระสมเด็จคู่กับหลวงปู่ศิลาก็ได้นะคะ 500 บาท 2 องค์นะคะ ยกตัวอย่างนะคะพี่ อันนี้เรามาส่องกันที่องค์ที่ 15 นะคะ ให้ดูคราบความเก่าตรงเนื้อฐานนี้นะคะ ให้ดูคราบความเก่านะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ มีรอยเหมือนปิดทองไว้นะคะพี่ มีรอยเหมือนปิดทองไว้นะคะ อันนี้เป็น องค์ที่ 15 นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 15 นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่ 15 ต่อไปรายการที่ 16 ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ เป็นองค์พระสมเด็จแบบนี้ มีกรอบมาพร้อมใช้งานเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเนื้อผิว ให้ดูความเก่า ให้ดูเนื้อมวลสารนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ เป็นรายการที่ 16 องค์พระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ องค์พระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 16 นะ ให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ ให้ดูให้ชมด้านหลังด้วยนะคะ แอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าถูกใจแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ 16 ต่อไปรายการที่ 17 ต่อไปเป็นรายการที่ 17 นะคะ 17 เป็นคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ส่องให้ดูเนื้อคุณแผนกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อคุณแผนใกล้ๆกันนะคะ มีความเก่าความสวยนะคะ มีความเก่าความสวยยังคมชัดอยู่นะคะ ยังคมชัดเห็นหน้าคุณแผนอยู่นะคะ องค์นี้ ด้านหลังมีเขาเรียกว่าหน้ากากใช่ไหมคะ หน้ากากหลวงปู่ทิมนะคะ ปั๊มลงติดไปกับองค์พระท่านเลยนะคะ องค์พระเนื้อผงนะคะใช่ไหม องค์พระเนื้อผงท่านแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูภาพความเก่าขององค์พระนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์ที่อันนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพระผงสุพรรณนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นพระนางพญานะคะพี่ ลองดูนะคะ ลองช่วยน้องดูนะคะ น้องก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ พอรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะ องค์นี้นะคะ ขอ 300 บาทนะคะ ขอ 300 บาท ปิดคู่กับองค์อื่นคิดแค่ 500 บาทนะคะพี่ ปิดคู่กับองค์อื่นปิดคิดแค่ 500 บาท โปรโมชั่นพิเศษยามเช้านะคะ โปรโมชั่นพิเศษยามเช้านะคะพี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ น้องไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องให้ดูกันดีกว่านะคะพี่ เรามาส่องให้ดูกันดีกว่านะคะ มาดูแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูขอบเหรียญค่อนข้างหนาอยู่นะคะ ขอบเหรียญค่อนข้างหนาอยู่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังอักขระยันต์ชัดเจนทุกตัวนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะพี่ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นครูบาศรีวิชัย เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ครูบาศรีวิชัย องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาท ปิดคู่ 2 องค์ 500 บาทนะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับเช้านี้ ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับเช้านี้นะ นี่นะคะ ให้ดูความเก่าของเนื้อเหรียญนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้รายการที่ 20 ต่อไปเป็นหลวงพ่อสุด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ วันนี้ได้มา2เหรียญนะคะ วันนี้ได้มา2เหรียญแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะ วัดกาหลงนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดเจนแบบนี้นะคะ ดูความสวยของเนื้อเหรียญนี้นะคะ ดูความสวยของเนื้อเหรียญนี้นะคะ องค์ละ300บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 22 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวส่องด้านหน้าด้านหลังให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ ส่องให้ดูกันนะคะ ทุกมุมมองเลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เดี๋ยวน้องมาส่องด้านหลังให้ด้วยนะคะ รุ่นมาตาปิตุภูมินะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวอักขระยันต์ชัดเจนนะคะ ตัวอักขระยันต์ชัดเจนนะคะ รายการที่ 22 สำหรับ EP นี้ก็ลงครบทั้ง 22 รายการนะคะ ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะหาพระบ้านๆมาแบ่งปันราคาเบาๆแบบนี้ให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ